ใต้เล็กปอประพิษยิมเตรียมพร้อมไว้ด้วย นะครับไปปิดท้ายด้วยคู่ที่สิบสิงห์สารวัตรกับร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับปีและครูมวยเลยครับ ครับก็มาถึงคู่ที่แปดครับของรายการคืนนี้ นักมวยทางฝั่งมุมแดงครับเก้าล้านสอโสพล มุมน้ำเงินเพชรโพนสาสิทธิ์เที่ยวพิษคู่นี้ น้ำหนักห้าสิบสามกิโลกรัม แต่เป็นต้นกล้ามวยไทยครับเป็นมวยใหม่ นะครับเพิ่งชกไม่กี่ครั้ง ทางหัวหน้าค่ายมากระซิบบอกบอกว่า ขอชกสามยกว่าอย่างนั้นนะครับเราก็จัดให้นะครับ ครับเราฝึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นการเสริมสร้างทักษะเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักมวย นะครับเพื่อก้าวขึ้นสู่เป็นมวยระดับมวยอาชีพต่อไป นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นะครับนายกยุทธนาศรีสมุทรรวมทั้งท่านสส กระแสตระกูลพงศ์นะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาลูกหลาน นะครับชาวจังหวัดหนองคายที่สนใจในเรื่องของกีฬามวยนะครับได้มีเวทีในการ ชกนะครับมายกแรกก็ใส่กันเลยไม่ต้องดูเหลี่ยมดูเชิงไม่มีมารยา นะครับ มวยใหม่ๆด้วยกันนะดูแข้งขวาปล่อยแม่ไม่โตสวนด้วยหมัดแข้งขวาทีนึง อืมใส่ไม่ ไม่ยั้งเหมือนกันนะครับ ทั้งเก้าล้านและก็เพชรโพนสา เก้าล้านแดงนะครับเพชรโพนสาลงซ้ายต่อยขวาเข้าไปเก้าล้านฟันศอกขวา แล้วไปต่อยขวาแม่จับแน่นไหมโดนสวนเหมือนกันรอบวกรอสวนอยู่เหมือนกันเพชรโพนสาแข้งซ้ายก็ต่อยได้ต่อยโดนเหมือนกันดูที่ว่าอ้าวโดนซ้ายเพชรโพนสา อ่าต่อยเขาเวลาโดนจะจะโดนได้ไหมอ่า แล้วมาเป็นคนสาไม่ใช่ต่อยซ้ายต่อยขวา เอาล้านเข้าขวาเขากอดไว้ ขวางไว้เพื่อยุติเกมให้ป้องกันตัวเองไปด้วย เพชรพลสาขยับเข้าหาใหม่ต่อขวาเก้าล้านกันต่อขวา ต่อยขวาขึ้น ยังใช้ต่อยขวาเข้ามาเพชรพลสา ดูที่ว่า ในถังใครจะเหลือมากกว่ากัน เอฟต่อยขวา โดนมาต่อยไปศอกขึ้นมาศอกขึ้นมา เออใครเป็นใครไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ความเจ็บความช้ำที่ไม่ได้เชิญต่างฝ่ายต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะก็ตาม เกมยกแรกยกที่หนึ่ง แลกแจกแบบไม่คิดชีวิตเลยซ้ายต่อยขวามีแรงก็ใส่กันใหม่ แต่ตัดฟันใส่แล้วประเภทคนไม่ยอมคนเหมือนกันขีบมาต่อยไปเพชรพลสาต่อยซ้าย เออ เก้าไม่ยกกลับมาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเร็ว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 เอาเอาคว้านักมวยเร็วให้น้ำให้น้ำ เอาละไม่รู้ไผเป็นไผละตอนนี้ ออกอาวุธอย่างนี้สู้กันอย่างนี้ต่อยอย่างนี้ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดนะครับ ทั้งเก้าล้านและเพชรโพนสา มวยถูกคู่คนดูก็ถูกใจ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทาง ฝ่ายสั่งคู่มวยครับทางโปรโมเตอร์ อบตนาราศักดิ์ต่างหมวดกระดิ่งทองชมพูทองและก็ยุทธมองต่างมุม นะครับได้คัดสรร สร้างสรรค์ประกบคู่มวยคู่นี้มาให้พี่น้องแฟนมวยได้ชมกัน นะครับ ถึงแม้จะเป็นคู่ท้ายๆเราก็ยังได้ดูสนุกกันอยู่ ประชาสัมพันธ์บอกต่อกันไปเลยนะครับพรุ่งนี้มวยจะชกเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนักมวยที่มีรายการชกในคู่แรกๆนะครับคู่หนึ่งคู่สองคู่สามก็มาแต่หัววันหน่อย ให้มาถึงสนามตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นอย่างน้อย นะครับเพื่อจะได้จัดชกในเวลาสองทุ่มครึ่ง นะครับจะได้ไม่ดึก ครับงานฉลองสะพานครบรอบสามสิบปียังมีมวยให้ชมอีกสี่คืนด้วยกันนะครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่สอง จบจากบนเวทีครับเมฆน้อยกับหนองตะไคร้เล็กเตรียมพร้อมไว้เลยนะครับ แข้งขวาไป เก้าล้าน แข้งขวาทีนึงไม่ถึงเพชรโพนสาเข้ามาฮุกซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาไว้เก้าล้าน ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา ต่อยขวาทีนึง แข้งขวาเก้าล้านเก้าล้านแข้งขวาขวาไว้ เก้าล้านออกซ้าย เก้าล้านต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวา เฮ้ย ตัวสามเบี่ยงเอาเก้าล้านลงลงไป ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาแม่ โดนหมัดที่ แม่ถึงกับทรุดเลยทีเดียว กรรมการเที่ยวเซฟนักมวยยุติเกมการชกครับพี่เลี้ยงทีมงานขึ้นปฐมพยาบาลด้วย นะครับแม่ระบบหายใจหายคอไม่ทัน นะฮะ แต่ว่าก๊อกสองของเพชรโพนสายังพอมีเหลือนะครับส่งชุดนี้เอาเก้าล้าน นะครับ ขอโทษขออภัยกันแล้วนะครับบนเวทีนะครับ ไม่มีอะไรค้างคาใจกันแล้วนะครับตามเกมกติกา นะครับ ก็มาข้างล่างก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม นะ ก็ถือว่าสู้กันได้ดีนะครับแลกอาวุธกันได้สนุกเลยทีเดียวเป็นกำลังใจให้กับเพชรโพนสาศิษย์เกี้ยวพิษครับ นะครับ